วันนี้เราจะมาทำแกงจืดฟัก เราใช้ฟักแก่ ใส่ไก่ ใส่เห็ด แล้วก็ใส่แครอท ไปดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกเราก็จะมา ปอกฟักกันก่อน ปอกเปลือกออกให้หมด แล้วก็ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งเสร็จแล้วเราก็ผ่าซอยเป็น3 ข้างละ3 เราก็จะได้ออกมา6ชิ้น พอผ่าเสร็จเราก็เอาไส้ออก ไส้เอาตรงที่นิ่มๆมาออกให้หมดเลยนะ เพราะเวลากินแล้วมันจะสวบๆ มันจะไม่อร่อย ถามว่าตรงนี้แกะสลักทำไม อันเนี้ยมันจะช่วยให้น้ำซุปน่ะซึมเข้าตรงเนื้อตรงเนี้ย ดีขึ้น เพราะว่าเนื้อตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างแข็ง จากนั้นเราก็หั่นเป็นชิ้นๆ ชิ้นใหญ่ๆไปเลย ส่วนหอมสดเราก็ทำเหมือนกัน แกะข้างบนนิดนึงเพื่อว่าให้น้ำซุปมันซึมเข้าไปแล้วไอตัวน้ำหวานของเห็ดให้มันออก ส่วนตัวแครอทเราก็ปอกเสร็จแล้วก็หั่นไม่ต้องบางมากอะเอาแบบหนาๆหน่อย แล้วก็บุบรากผักชีจ้ะ แล้วเอาหม้อตั้งน้ำ พอน้ำเดือดเราก็ใส่รากผักชี แล้วก็เม็ดพริกไทย ใส่เกลือ1ช้อนชา แล้วก็บุบกระเทียมใส่ลงไป จากนั้นเราก็ใส่ไก่ รอน้ำเดือด น้ำเดือดแล้ว แล้วก็ใส่ ฟักลงไป แล้วก็ใส่เห็ด แล้วก็ใส่แครอทลงไปพร้อมๆกันเลย นี่ใส่ผงปรุงรส1ช้อนชา แล้วก็ใส่ซีอิ๊วหรือว่าซอสถั่วเหลืองนะ ใส่ไป1ทัพพี แล้วก็ปิดฝา นี่เราก็เคี่ยวเพราะว่าน้ำเดือดแล้วนะเราก็ ออนไฟใช้ไฟกลาง แล้วก็เคี่ยวไปสักครึ่งชั่วโมง พอครึ่งชั่วโมงเนี่ย แฟงเราจะสุกแหละ แฟงสุก ไก่เราก็สุก ลองดูนี่เห็นไหมจิ้มดูแล้วโอเคสุกโอเคใช้ได้ละ ถ้าชิมแล้วมันจืดไปนิดนึงเราก็ใส่เกลือเพิ่มได้ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ต้นหอมผักชี ใส่ลงไปคนเบาๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วต้มจืดฟักของเรา เราก็เตรียมชามมาใส่ ตักใส่ชาม กลิ่นหอมรสชาติกลมกล่อมสูตรนี้นะ ก็ลองเอาไปทำกันดู ใครที่ชอบแนวแนวต้มจืดหรือว่าไม่รู้จะทำอะไรก็ถ้ามีแฟงมีฟักก็ลองทำดู เราจะใส่หมูใส่ไก่ก็ได้ เหมือนกันหมดแหละ แต่ใส่ไก่มันก็จะนุ่มๆหน่อย โรยด้วยพริกไทยนิดนึง เสร็จแล้ว